กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม สถานการณ์ปัญหา คือคลองน้ำเสียในชุมชนอ้อมน้อย ระบุปัญหา ปัญหาที่ตามมาคือ ส่งกลิ่นเหม็น น้ำในคลองมีสีดำ รวบรวมข้อมูลและแนวคิด รวบรวมข้อมูลได้จากการทำแบบสอบถาม Google Form สอบถามจากคนในระแวกคลองอ้อมน้อย ใช้วิธีการสังเกต และค้นหาจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ ออกแบบวิธีการ แก้ไขปัญหา โดยการจัดตั้งระบบบำบัดน้ำเสียร่วมของชุมชน วางแผนการก่อสร้างเครื่องบำบัดน้ำเสียสำหรับชุมชนหรือท้องถิ่น เพื่อรวบรวมและบำบัดน้ำเสียจากบ้านเรือน และอาคารต่างๆก่อนปล่อยลงสู่คลอง หรือกังหันบำบัดน้ำเสีย จากนั้นได้ทดสอบประสิทธิภาพของกังหันบำบัดน้ำเสีย พร้อมทั้งปรับปรุงระบบต่างๆให้ดีขึ้น จากนั้นจึงได้สอบถามความพึงพอใจของผู้ใช้งาน หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากคลองน้ำเสีย โดยสอบถามผ่านแบบสอบถาม Google Form